ดอกไม้ใบเตยฝีมืออังและเพื่อนๆถูกนำไปจัดไว้ในห้องน้ำส่งกลิ่นหอมเย็นให้ความรู้สึกสดชื่นคือหนึ่งในความตั้งใจที่จะดูแลห้องน้ำที่อาสารับผิดชอบให้ดีที่สุด
เมื่อก่อนนะคะ ห้องน้ำของเราเนี่ยจะทรุดโทรมมาก
มีกลิ่นและความสะอาดที่สกปรกมาก
ทำให้เราแบบว่าโอ้ไม่อยากจะเข้านะห้องน้ำแบบนี้
คือภาพอดีตที่วันนี้ไม่เหลือร่องรอยอีกแล้วทุกวันนี้ห้องน้ำของโรงเรียนกลายเป็นความภาคภูมิใจของทุกคนด้วยฝีมือเด็กๆหลังการทอดผ้าป่าข้าวเปลือกเพื่อระดมทุนปรับปรุงสร้างห้องน้ำใหม่ได้สำเร็จ นักเรียนห้อง 5/1 ได้ความคิดในการพัฒนาสานต่อทำเป็นโครงงานอาสาสมัครดูแลทำความสะอาดห้องน้ำขึ้นจากกลุ่มเล็กๆขยายไปชักชวนน้องๆชั้นม.ต้นมาร่วมกันเป็นเครือข่ายจิตอาสาพาห้องน้ำสะอาดแบ่งหน้าที่การรับผิดชอบห้องน้ำทั้ง70ห้องของโรงเรียนทุกวันกลายเป็นโครงงานคุณธรรมที่มีอาสาสมัครเข้าร่วมมากที่สุดในโรงเรียน
ก็จะมาเช็ดพื้นล้างห้องน้ำล้างโถส้วมเช็ดออกให้มันหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ตั้งแต่กระจกพื้นเพดานทุกอย่างต้องสะอาด ก็แบ่งเวรกันใครจะทำตรงไหนมีคนดูแลมีคนควบคุม
ถ้าเผื่อว่าห้องน้ำน่าใช้เนี่ย คนที่เข้าเขาก็จะมีความสุข
จากเรื่องจิตอาสาทำความสะอาดเด็กๆขยายไปเชื่อมกับรุ่นพี่ชุมนุมเกษตรที่อาสาเข้ามาช่วยทำน้ำ EM จากเศษผักผลไม้เหลือทิ้งในโรงอาหารช่วยลดทั้งค่าใช้จ่ายลดทั้งน้ำยาเคมีที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
น้ำยาที่ใช้เราเน้นความประหยัดนะคะ มีทำเองได้ก็ทำ
ส่วนค่าใช้จ่ายในการซื้อหาอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้อยู่เรื่อยๆ เช่นถุงขยะ ใยขัด หัวเชื้อน้ำยาล้างมือ ไม้ถูพื้นที่ชำรุด เครือข่ายจิตอาสาก็ใช้วิธีตั้งกระปุกคุณธรรม ขอรับบริจาคจากผู้ใช้ห้องน้ำด้วยความสมัครใจ
เวลาเข้าแล้วสบายใจอะค่ะ ถือว่าคุ้มนะคะ ก็แค่1 บาทเพื่อสนับสนุนคนที่ทำความสะอาด
เกิดเป็นวัฒนธรรมใหม่ในโรงเรียนเป็นวัฒนธรรมจิตอาสาที่ทุกๆคนเข้ามามีส่วนดูแลรักษารับผิดชอบต่อสมบัติของส่วนรวมร่วมกัน
มีความสุขที่มีห้องน้ำสะอาดครับ แล้วก็มีความสุขที่เห็นผู้มาใช้ดีใจครับ
เขาจะชอบชมห้องน้ำเป็นพิเศษแล้วเราเป็นคนทำเราภูมิใจ
เปลี่ยนไปเยอะเลย พฤติกรรมเด็กก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ เดี๋ยวเด็กกลุ่มนั้นก็จะอาสาทำห้องนั้น เด็กกลุ่มนี้ทำอาสาห้องนี้
เห็นว่าโรงเรียนเราสะอาดขนาดนี้ก็เพราะว่าเด็กเป็นคนได้ลงมือทำแล้วเขาก็มีความสุขกับการที่เขาได้ทำตรงนั้น
เริ่มต้นจากการทำความดีเล็กๆกลับก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งโรงเรียนเป็นอีกหนึ่งโครงงานคุณธรรมที่ช่วยส่งเสริมคนดีมีใจอาสาและเสียสละเพื่อส่วนรวม